Schauen wir mal im Wasser, wie.
พร้อมลุยค่ะ ไปกันเลย
Oh, Dani.
หืม
Aber ich sehe nichts. <laughs> Just.
Egal.
Oh.
Das Wasser ist völlig klar.
Aha. Seite du musst. Seite, Seite. Keine Wasser gekriegt, Peter.
Lass uns gehen. Tschüss, Papa. Bis später.
Ist Papa noch da?
<laughs> Papa ist schon weg. Aber kein Problem, Honey. Fahre gut. สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เสียงเจ้าแจ้วมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ปูจะพาทุกคนมาพายเรือเล่นกันนะคะ โอ้ยบรรยากาศดีมากๆเลย ไม่ร้อนมากนะคะเพื่อนๆวันนี้ ลมเย็นๆ อุณหภูมิประมาณ 22 องศาน่ะ กำลังดีเลย แล้วท้องฟ้าสวยมากๆนะ เดี๋ยวปูจะให้ดูวิวข้างหน้านะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ โอ้หมุนแล้ว เรือหมุนแล้ว นี่ ครั้งก่อนปูก็มาพายเรือที่นี่แล้วรอบนึงนะ แต่วันนั้นปูมากันหลายคนนะคะ ปูก็เลยไม่มีเวลาที่จะถ่ายวิวถ่ายอะไรอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆชมเนาะ วันนี้ปูก็จะได้มีเวลาถ่ายให้เพื่อนๆได้เต็มที่นะคะ เพราะวันนี้คิดว่าน่าจะพายเรือรอบเกาะเลย วันนี้จะไปให้รอบเกาะเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามปูไปเลยนะ อู้เป็ดลอยเต็มเลยตรงนั้น เป็ดเต็มเลย Alles okay ดานี
Alles bestens.
สบายดีไหม
สบายดี
โอเค Geht weiter weiter
Weiter, weiter.
ไปต่อเลยครับ ไปต่อเลย พายไปเลย
So, schauen wir uns
พาย ไป
diesmal andere Seite an auf diese Insel.
บรรยากาศดีจังเลย คนพายก็พายไปนะคะ
Oh.
คนพายก็พายไปนะคะ <laughs> เมื่อวานอ่ะปูไปเดินเขาที่สวิตมาเนาะแล้ววันนี้ก็ขับกลับ Germany นะคะ แล้วตรงนี้มันเป็นทางผ่านอยู่แล้วไงปูกับแฟนก็เลยคุยกันว่าถ้าอากาศดีก็จะมาพายเรือเล่นกันมาว่ายน้ำเล่นกันอะไรเงี้ยก่อนที่จะกลับเข้าบ้านนะก็พอดีวันนี้อากาศมันดีด้วยแล้วก็ มันไม่ค่อย หนาวมากอะไรอย่างเงี้ยอากาศดี 22 องศาปูก็เลยแวะมาว่ายน้ำเล่นกันนะคะ อากาศเป็นใจว่างั้นเหอะ ก็ตั้งใจเอาเรือติดมาด้วยอยู่แล้วอะถ้าสมมุติอากาศดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาพายเรือว่ายน้ำเล่นกันนะคะโชคดีก็อากาศเป็นใจอย่างว่าแหละ ตอนนี้เราก็พายมาถึงอีกฝั่งหนึ่งของเกาะแล้วนะคะมันตรงนี้มันเป็นใจกลางของเกาะเนาะจะเป็นเหมือน เกาะแล้วก็มีบ้านอยู่ข้างในนะคะ อันนี้คือบ้านท่าน้ำเขาเฉยๆน่าจะเป็นที่แบบเหมือนท่าเก็บเรือน่ะ ส่วนข้างในบ้านน่ะก็จะมีอยู่ตรงใจกลางเกาะนะ โอ้โอ้ เรือโครง นี่ตอนนี้เราก็มาถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งนี้ปูยังไม่เคยมาถึงทัสักทีเลยนะนี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่พายมาถึงตรงนี้นะ เพราะครั้งก่อนก็ไปแต่ฝั่งนู้นเพราะลมมันพัดไปฝั่งนู้นซะมากกว่า มันก็เลยพายมาไม่ถึงฝั่งนี้เนาะ ตรงนี้นี่เป็นที่เก็บเรือนะคะ แล้วตรงนั้นก็เป็นสะพานนะคะ ข้างหน้านะ ก็จะเป็นสะพานข้ามน้ำ ของบ้านหลังนี้แหละ
Genieße.
<laughs> แดดดี
Ein bisschen Sonne genieße.
<laughs> นี่กันร้อนเว้ยเฮ้ย เราเป็นคนไม่ชอบแดดไง แต่ก็ไปนะไม่ชอบแดดแต่ก็เดินทางตลอด
Na gut, wir gehen mal mit Boot raus, dann komme ich auch schwimmen.
<laughs>
Mal Boot raus tun.
พ่อว่าย น้ำ
Wasser ist warm, ne? Angenehm.
War wie mit Fieber.
นั่นหัวขาวๆนั่นพ่อนะคะพ่อ ตอนแรกบอกว่าพ่อค่อนข้างกลัวเพราะแกก็ว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งเหมือนกันแต่ก็ว่ายได้นะแต่ว่ายได้ไม่แบบ ไปได้ไม่ไกลมากอะไรเงี้ยพอลึกๆแกก็หวั่นกลัวเหมือนกันอย่างนั่งเรืออย่างเงี้ยแกก็กลัวแบบเรือจะคว่ำอะไรอย่างเงี้ย แล้ว <laughs> ลงแล้วนะคะ เอ้ย เอ้ยเอ้ย <laughs> ลง ละ
Okay, wir können Hintergrund helfen.
โอเค เดี๋ยวเก็บเรือก่อนนะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆคะปูพาชมวิววันนี้ เพราะบรรยากาศมันดีมากๆเนาะปูก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ชมได้เห็นอย่างที่ปูเห็นนะ เพราะมันสวยจริงๆ ปูก็เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมวิว แล้วก็ชมภาพสวยๆอย่างที่ปูนำเสนอไปเนาะจะได้ดูไปด้วยกันแล้วก็เพลิดเพลินไปด้วยกันนะคะ วันนี้ปูต้องขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันก็น่าจะประมาณ6โมงเย็นแล้วคนก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วนะคะ แล้วก็อากาศมันก็เริ่มจะค่อนข้างเย็นแล้วล่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าเนาะปูต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาชมคลิปปูเนาะส่วนคนที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามได้ข้างล่างเลยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ Tschüss บ๊ายบายนะคะ